บุญกุศลวาสนาถูกกำหนดไว้แล้ว ชาวราศีกุมปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ดวงแรงชะตาเศรษฐีบารมีปู่ให้รวย อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา ดูดวงของชาวราศีกุมในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด บ่งบอกถึงโชคชะตาตกตำแหน่ง การชิงไหวชิงพริบแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา แต่ยังไงก็แล้วแต่การชิงไหวชิงพริบในปีนี้ ท่านจะรวย ท่านจะแรงนะครับชะตาเศรษฐีเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวท่านไม่ต้องไปใส่ใจใดทั้งสิ้น เพราะอำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านด้วยตัวท่านเอง ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดี ความประสบความสำเร็จแช่มชื่นสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาของท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เทวดาปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งต่างๆเรื่องดีๆกำลังจะเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นลาภลอย เงินทองทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามา จะค่อยๆเข้ามาคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆ เงินทองต่างๆโชคลาภท่านควรที่จะต้องเก็บสะสม เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันมาในช่วงนี้ ความประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การต่อสู้แข่งแย่งชิงดีในโชคชะตา ความสมดุลในครอบครัว การงานการเงินจะประสบความสำเร็จ ใครบางคนจะนำพาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเป็นคนที่อายุเยอะกว่า อาจจะแนะนำเรื่องราวต่างๆนะครับผม แต่ก็ไม่แน่นอนนะว่าคนอายุน้อยกว่าจะไม่นำพา ทุกสิ่งทุกอย่างเพศตรงข้ามจะหนุนนำดวงชะตา พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นกับโชคชะตาท่าน ด้านซ้ายสามดาบ ด้านขวาสามดาบ โดนบีบคั้นในดวงชะตา การหนีความตึงเครียด การแก้ปัญหา การปลดล็อก เกิดขึ้นในโชคชะตา แต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงของท่านช่างมีความสุข ช่างสดใสร่าเริงแจ่มใส ความสุขประสบความสำเร็จนะครับ สิ่งดีๆจะบังเกิด เพราะฉะนั้นถ้าท่านรู้สึกว่าสิ่งต่างๆมันไม่ดีอยู่ ขอให้ท่านยิ้มเข้าไว้ครับ ยิ้มนี่แหละจะชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ความสดใสร่าเริงแจ่มใสจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่าน ความสุขความเจริญเทวดาท่านชอบ ท่านชอบคนร่าเริงแจ่มใส ถึงแม้ท่านจะมีปัญหา ท่านสวดคาถาเงินล้าน ปัดเป่าสิ่งอัปมงคลไปหมดไปสิ้น ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ความประสบความสำเร็จนะครับพลิกผันเจริญรุ่งเรืองนะครับ เหมือนกับธงที่ปักเทียนชัยนะครับ บรรลุผลทำให้เกิดความพึงพอใจเกิดขึ้นในโชคชะตา ผู้ที่ให้นะครับเยื่อยุนะครับ มีพลังอันยิ่งใหญ่ชีวิตเกิดขึ้นนะครับ พลังชีวิตของท่านกำลังจะกลับมาฟังคลิปนี้ ขอให้ท่านสมหวังดังใจหมาย ประสบความสำเร็จ ดุแรงอำนาจบารมีวาสนาด้วยอำนาจบารมีวาสนาที่ท่านได้มาตั้งแต่อดีตชาติ จะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงเปิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมายจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงชะตาของท่านค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ว่าด้วยอำนาจของท่าน จะจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าแซงทางโค้ง ทุกสิ่งทุกอย่างใครจะเข้ามาแข่งขันใครจะเข้ามาเจรจาใครจะเข้ามาต่อรองท่านจะได้เปรียบ ท่านจะได้ต่อรองได้เปรียบ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆท่านก็ไม่ควรที่จะต้อง จัดการกับใครบางคนนะครับควรที่จะต้องมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาให้แก่ผู้คนเยอะแยะมากมาย เพราะว่าดวงชะตาของใครเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ก็ต้องเมตตาเด็ก อย่ามาคิดว่าจะมาดูถูกหรือว่าจะเหยียดหยามใครบางคนไม่ได้เด็ดขาด บอกได้เลยว่าดวงชะตาแบบนี้มันมีอำนาจ ท่านต้องจัดแจงให้เป็นท่านต้องเป็นคนดี นะครับดุปังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านท่านมีเกณฑ์เดินทางโยกย้ายไปต่างประเทศ อำนาจบารมีวาสนาท่านอยู่แดนไกล จะไม่มีใครสามารถขัดขวางอำนาจของท่านได้ ดวงชะตาดุดัน นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งที่ท่านคาดหวังเอาไว้นะครับจะพูดคุยจะเจรจาจะต่อรองจะซื้อขายที่ดิน ก็จะได้สมหวังเป็นไปตามนั้น จะมีความสุขด้วยบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษา เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินคู่ครองจะสมหวังดังใจหมายจะเจอคนที่ใช่ คนที่มีอำนาจบารมีวาสนาจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่าน ส่งเสริมให้ท่าน หรือว่าจะเป็นแม่ซื้อนะครับหรือว่าจะเป็นคนที่เป็นแม่สื่อนะครับต่อรองเจรจานะครับทำให้ท่านสมหวังทางด้านเรื่องความรัก สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วผลเกิดวันนี้ บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็ม จะทำอะไรก็ประสบเร็จอุปสรรคข้างหน้ามีขวากหนาม ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง จัดแจงให้ส่งผลอำนาจบารมีจะบังเกิด บุญกุศลวาสนาหนุนนำดวงชะตาท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ท่านจะได้เงินทองก้อนโตตั้งแต่ ครับ ที่ท่านรู้สึกว่าชะตาชีวิตกำลังจะเปลี่ยน บุญกุศลมีการจัดแจง และท่านจะได้ปราบศัตรูหมู่มาร นะครับดวงชะตาของท่านอาจจะเปลี่ยนพลิกผันอย่างกระทันหันจากหน้ามือเป็นหลังมือ ช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะต้องระแวดระวังเป็นพิเศษ จัดแจงกับทุกสิ่งอย่างกล้าได้กล้าเสียกับสิ่งที่เข้ามา เรื่องไหนที่ไม่ถูกข้องมีอันควรที่จะยุ่งเกี่ยวก็ไม่ต้องยุ่งนะครับผมบอกถึงโชคชะตาของท่านจะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู หนุนนำในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนาเข้ามา ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านจะต้องต่อสู้ด้วยความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญยืนหยัดต่อสู้ ปัญหาต่างๆมีเอาไว้ให้แก้ อย่าถดถอย ความเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาข้าพเจ้าต้องการ เปลี่ยนแปลงในโชคชะตา ข้าพเจ้าไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับใคร ข้าพเจ้าควรที่จะต้องจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง การยืนหยัดต่อสู้มีดปักเต็มตัวไปหมด ทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นด้วยบุญกุศลวาสนาเข้ามา ท่านอาจจะรู้สึกว่าตัวเองต้องการเข้าไปปฏิบัติธรรม อยากจะสร้างคุณงามความดีในช่วงในระยะในระยะเวลานี้นะครับในช่วงนี้นะครับในช่วงชะตาของท่าน บ่งบอกถึงโชคชะตาว่า มันกำลังจะเสริมเต็มอิ่ม บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็มถือว่าเป็นโชคชะตาที่ดีมาก ดวงชะตาท่านโหดรวยแรงเกิดขึ้นในโชคชะตา บุญกุศลวาสนาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตาของท่านจะมีข่าวดีหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ความแข็งแกร่งอำนาจบารมีวาสนาหนุนนำตัวท่าน ปีนี้ปีเฮงอำนาจบารมีวาสนาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาบังเกิด ข่าวดีเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะทำอะไรก็ต้องมีการสังสรรค์รื่นเริงนะครับก่อนที่จะทำอะไรต้องให้มีความสุขก่อน อย่าเพิ่งตึงเครียด ไต่ตองให้รอบคอบกับปัญหาต่างๆ ความจิตใจอ่อนอ่อนโยนอ่อนนุ่มจะทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีเกิดขึ้น เรื่องวิวาการงานการงานการเงิน มีอะไรเกี่ยวพันเกี่ยวข้องลึกซึ้งลึกลับซ่อนเงื่อน โชคชะตาของท่านจัดแจงตามแบบแผน ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นหนุนนำดวงชะตา ดวงชะตาในช่วงนี้อาจจะมีจิตใจที่อ่อนโยน องค์พญาครุฑหนุนนำดวงชะตาให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ทำอะไรแล้วให้มีอำนาจปีนี้ต้องใช้อำนาจเข้าข่มอย่าใช้ความโหดเหี้ยมอำมหิตไม่ได้ ทำอะไรต้องใจเย็น ต้องเปลี่ยนแปลงพลิกผันอำนาจบารมีวาสนาการชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้นแต่ต้องมีอำนาจ มีอำนาจด้วยการหนุนนำดวงชะตาไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางวัตถุมงคลการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โชคลาภเงินทองบารมีการยืนหยัดต่อสู้เป็นเรื่องปกติ ดวงชะตาเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง การนอนไม่หลับเกิดขึ้นในโชคชะตาทำให้กระวนกระวาย นะครับหายาหอมมารับประทานหรือว่าดมนะครับจะได้ผ่อนคลาย ข่าวดีเกิดขึ้นในโชคชะตาแล้วสิ่งดีๆจะบังเกิดหนุนนำในโชคชะตา ดวงชะตาของท่าน รู้สึกว่ามันจะต้องเจอปัญหาต่างๆให้แก้แต่ว่าโอกาสการแก้เนี่ยมีน้อย นับหนึ่ง สอง สามท่านต้องรีบแก้ให้จบ ถ้าไม่จบ นะครับท่านจะทำยังไงดีล่ะเพราะว่ามันเป็นติดกรรม แต่ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงแรงเกิดขึ้นท่านจะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านดวงตกถังข้าวสาร ดวงชะตาตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาทำอะไรต้องรอบคอบอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นกับโชคชะตาท่านด้วยบุญกุศลวาสนาตั้งแต่อดีตชาติ ทำบุญมามาก มีบารมีเยอะแยะมากมายแต่ว่าความเผลอเลอก็ยังเกิดขึ้น ไม่ว่าท่านจะทำอะไรทำเรื่องราวต่างๆก็เกิดปัญหาเขาเรียกว่าหักหลังขึ้นมากันได้ นะครับทำอะไรคิดได้ดีว่าคนคนนั้น จะอยู่กับท่านไปตลอดชีวิตหรือเปล่าใครล่ะที่อยู่กับท่านไปตลอดชีวิตดวงชะตาตกตำแหน่งอยู่กับครอบครัวไปตลอดชีวิต ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆจะบังเกิด นะครับดวงชะตาจะมาชั่วบู่ชั่วคราวจะไปรักจะไปหลงจะไปหมงมัวเมาจะทำให้ชีวิตตกต่ำ บอกได้เลยว่าอยากจะรวยต้องอดทนอดกลั้นสิ่งไหนที่เห็นแล้วมันแทบจะทนไม่ไหว มันสั่นละลิกละลิกแทบจะทนไม่ไหวข้าพเจ้าจะต้องการจะต้องจับแตะต้องงูข้างทางตัวนั้นมันจะต้องเป็นของข้าพเจ้า อดทนอดกลั้นเอาไว้ให้ดีด้วยบุญกุศลวาสนาท่านอดกลั้นได้หรือเปล่านะครับจะมีของดีครูบาอาจารย์ติดตัวแล้วไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องเครื่องรางต่างๆก็ต้องนะครับอยู่ในศีลธรรมไม่อยู่ในศีลธรรมท่านลองคิดดู เทวดาที่ไหนจะมาช่วย ไม่มีหรอกเทวดาเขาไม่ชอบคนผิดศีลทุศีลถ้ารวยก็ต้องรวยด้วยบุญเก่านะครับเอ็งบุญหมดไม่ไกลเอ็งก็ตกต่ำทันที เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ท่านจงทำคุณงามความดีเอาไว้ อยู่ในศีลธรรมมดตัวก็อย่าไปฆ่า นะครับข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ข้อสองไม่ลักทรัพย์ข้อสามไม่มีกิ๊กข้อสี่ไม่พูดปดข้อห้าไม่ดื่มเหล้า ดวงชะตาท่านจะเปิดทันทีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในโชคชะตามันเป็นไพ่เหมือนดาบสองคม นะครับผมท่านทำอะไรมันอาจจะเข้ามาสู่ตัวท่านก็บอกแล้วไงว่างูข้างทางอย่าเพิ่งรีบร้อนรวยครั้งนี้ต้องรวยให้รอบคอบ รวยดังสุขสมสมหวังดังใจหมาย